น้องสาวมาทาแก้มเลย
สวัสดีครับเพื่อนเนี่ยเรากำลังแบบว่าแต่งเนื้อแต่งตัวเนาะเพราะว่าเรากำลังจะถ่ายทำละครเนาะวันนี้จะเล่นละครอะไรดีไม่รู้เลย แต่ว่า ตอนนี้แต่งไว้ก่อน
อ่ะ
อืมละครไว้ที่หลัง
มาหามาทางนี้ดิ
อืม
อืมทางนี้ทางนี้
อืม
น้องเขากำลังทางอีก
เออนุ่งเออ
อืมอืมอืมนี่นางเอกนะเนี่ยนางเอก
หนูสวยไหมคะ
เอออย่า
คุณแม่ คุณแม่หนูสวยไหมคะ
สวยค่ะคุณลูก
คุณแม่หนูสวยไหมคะ
สวยค่ะคุณลูกโอ้โหแล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม อืม เย้
โอ้โหผมคุณแม่นี่ยาวดีจัง
เรามามีช่างส่วนตัวส่วนตัวนะคะ นี่ดูนะคะ ช่างส่วนตัวของเราทำผมทำคิ้วทำปากอืมอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ช่างส่วนตัวของเราทำให้นะครับ คุณยายครับ
เรียกคุณยายได้ยังไงคะลูก
อ๋อคุณอ๋อคุณคุณแม่ค่ะ
อยู่ค่ะ ค่ะ
คุณแม่สวยจังเลยวันเนี้ย
ค่ะ
อืมแล้วคุณลูกเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
อุ้ยสวยค่ะอุ้ยเซ็กซี่ด้วยนะคะ วันนี้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะถ้าถ้าไฮไลท์ก่อนนะคะ
อ่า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 
หน้ามันจะได้แบบวิงวิงอะไรแบบเนี้ย
มึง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 เออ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 วันนี้จะไปเล่นลิเกที่ไหนวะอืมอืมเฮ้ยเพื่อนเราก็ไม่เคยแต่งหน้านะเพื่อนวันนี้รู้สึกว่าแต่งหน้าเราก็
อืม อืม
อ่าดู
รู้สึกว่าสวย
สวยมาก
ดูดู